ร่วมเปิดศึกโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ พาแคร์เบสซี่แชมพูเปลี่ยนสีผม ไทยประกันชีวิต
กลับมาสนุกกันต่อกับศึกสิบสองราศีนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยราศีมีนมันดีแล้วมันดังพลุแตกมันเป็นเรื่องดีๆใครๆก็อยากได้
ช่วงไหน เออ
และช่อนี้ล่ะ
เออไม่ค่อยดีอ่ะเป็นเรื่องไม่ดีครับ
อาจารย์ลิงเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้ระวังขโมยขึ้นบ้าน
โอ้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 น่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปจะทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย
น้ำชา
น้ำชาตอบว่าราศี
ดีอยู่เลย
หรือว่าเขาควรจะโดน
ชาว่าเขาแบบลืมล็อกบ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลืมล็อกบ้านมีไหม
เรื่องจริงเหรอ
เหมือนชาเคยไปเลยอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เขาบอกว่าตอนนี้บ้านเขาลง
ดูท่าทางจะชอบลืมแบบขี้ลืมอะไรอย่างเงี้ย
หมอน้ำชาเดาเอาว่าน่าจะลืมล็อกบ้าน
แล้วมาสู่ตอบว่าราศี
เฮ้ยเชียร์
เพราะว่าพี่เชียร์เขาช่วงนี้ก็คืองานเยอะมากครับผมแล้วก็อาจจะมีผู้ไม่หวังดีหวังถึงทรัพย์สินอะไรเงี้ยครับผม
คือไปอ่ะคือโจรอ่ะไม่คิดว่าอยากจะได้ตัวของเขาหรอกก็คือว่า
พี่เชียร์อาจจะ
คือถ้าเปิดไปแล้วเจอเชียร์ทำยังไง
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวปิดประตูเลย
ปากกาหล่นนะ
เอาเอาเอาแต่ของเอาแต่ของ
ก็เป็นไปได้ครับผม
ถ้าเราเป็นโจรมาสุเราเปิดไปเจอพี่เชียร์อย่างนี้เรากลับไหม
กลับครับผมคือแบบว่าเจ้าของบ้านอยู่ครับ
นี่ขโมยหัวใจพี่ไปไม่พอยังจะให้คบโจรมาขโมยพี่อีกเหรอ
โอ้
บ้าบอจริงๆเลยอ่ะ
พิงกี้ตอบว่าราศีราศีสิงห์พี่ป๋อง
น่าจะโดนแล้ว
พี่อ่ะไม่มีหรอกผีเฝ้าบ้านอยู่พี่ป๋อง ไม่มีใครเข้ามาหรอก
ตอนกลางคืนอ่ะเขาออกจากบ้านไง
เขา
เขาชอบไปอัดรายการตอนคืนหนูชอบดูแล้วก็แบบอัดรายการแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบแฟนคลับเยอะใช่ไหมเขาก็อยากไปเจอที่บ้านไงก็เลยเป็นไปขโมยใช่ไหม
เป็นเรื่องเป็นราวดีชอบชอบพี่ชอบ
รู้ว่าไง
พี่ว่าเป็นไปได้
แม่พอลูกตอบเสร็จพอมันถามว่าใช่ไหมแม่
ไม่แต่บ้านบ้านพี่ที่พี่ลิงบอกว่าบ้านพี่เมียอยู่บ้านแล้วก็ยังมีรปภก็อยู่บ้านแล้วก็มี
คนส่งพิซซ่า
คนส่งพิซซ่าก็อยู่บ้าน
กลางคืนน่ะเป็นยามและกลางวันน่ะเป็นคนส่งพิซซ่า
ใช่ผมไปบ้านพี่ป๋องตอนคืนก็เลยบอกว่าเห็นเห็นคนอยู่ในบ้านซึ่งไม่ใช่พี่ป๋องเป็นผู้ชายใส่ชุดยามผมก็เลยถามพี่ป๋องพี่ป๋องบ้านพี่ขโมยขึ้นหรือเปล่า
เป็นไม่ได้
พี่ป๋องก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เขามาหาเมียเขา
พี่ป๋องนะ
พี่ป๋อง
อยากอยากอยาก
มามาพี่ปัง
อาจารย์ปังตอบว่าราศี
คือไม่อยากจะว่าใครแช่งใครนะครับแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันออกมาจาก ของผม
ออกมาจากจิตใจ
ครับ คือได้อยู่ข้างๆเนี่ยจะรู้สึกเสมอเลยว่าถ้าเราเป็นขโมยเราจะต้องไปขโมยบางอย่างของเขาแน่ๆที่บ้าน
ขโมยเสื้อชั้นในบ้าง ขโมยกางเกงในอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ้าวยอมรับนะขโมยมันจริงจะขโมยอย่างนั้นจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสองคนอยากมอบคำนี้ให้กับ
อะไรอะไรครับ
สรรเสริญครับ
บ้าเลยครับ
บ้ากามจริงๆบ้ากามจริงๆบ้ากามจริงๆ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณนะขอบคุณมากเว้ยโอเค
ตอบแล้วเป็น
เชอร์เบลราศีกุม
เชอร์เบลตอบว่าราศี อ้าวตัวเอง ตายแล้ว
ไม่รู้ถ้าขโมยขึ้นบ้านมันก็เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่มีใครอยากให้ขโมยขึ้นบ้านหรอกแล้วก็
ไม่อยากตอบคนอื่น
ไม่อยากตอบคนอื่นเพราะว่าดูท่าทางทุกคนจะมีของที่แบบมีค่าในบ้านเยอะตัดมาที่บ้านเราไม่มีอะไรเพราะกำลังจะ renovate ก็เลยก็เลยมาขึ้นบ้านนี้ละกัน
กำลังจะ renovate ด้วย
ใช่ค่ะก็เลยแบบมาขึ้นบ้านนี้ละกันเพราะดูท่าทางจะไม่ได้ขโมยอะไรไป
โอ้เป็นคนดี
เป็นคนดี
ของสังคม
จริงๆแล้วหนูเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างนี้
น้องฟิลิป
ฟิลิป
ฟิลิปตอบว่าราศี
เฮ้ย
ตอบฟิลิป
ตอบตัวเอง
ทำไมฟิลิปถึงตอบตัวเองครับ
ช่วงนี้น้องเหมือน โชคร้าย
โชคร้าย
ดวงไม่ดีเลยเหมือนทำโต๊ะพังทำแท็กซี่พังน้องก็เหมือน
ทำอะไรนะ
ประตูแท็กซี่พัง
ประตูแท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่โอเค
ตอบตัวเองไป
ครับ
พี่สำรักตอบว่าราศี
ราศีสิงห์พี่ป๋อง
เพราะอะไรคะทำไมถึงสมควรเป็นพี่ป๋อง
พิงกี้
ก็พี่ป๋อง ทำรายการผีไง
ใช่
พี่ผีคนก็อยากพิสูจน์
อ้าว
เออไปหาผีบ้างเออบ้านพี่จะมีผีหรือเปล่าก็อยากไปพิสูจน์
อ๋อก็แห่มาบ้านผม
เออ
พอไม่มีผีมีแต่ของขโมย
เออมีแต่เขาไม่รู้คนอยากไปบ้านพี่เขาแหละ
มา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 เลย
มาต่อยกัน
มาต่อยไก่ชาว
โอ้ย
แล้วน้ำตาลตอบว่าราศี ราศีสิงห์พี่ป๋อง
เอ้าเหมือนพี่บาส
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
อะไรคะ
เห็นไหม
หนูคิดเหมือนพี่พี่พี่บาสไหม
หนูไม่กล้าคิดเหมือน
เอ้า เอ้ยถ้าคิดไม่เหมือนจะตอบเหมือนกันได้ไง
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
หนูรับทันไหมคะ
คือหมายถึงว่าตอบแบบแบบเดียวกันแต่
ความคิดของตัวเอง
คิดยังไงต่างยังไง
อาจจะไปบ้านอื่นที่ไม่ใช่บ้านที่เมียพี่ป๋องเฝ้าก็ได้
อ๋อคือพี่ป๋องมีหลายบ้าน
หลายบ้าน
ใช่
ที่พระรามสาม
พระรามสามก็บ้านนึงแล้ว
นี่บ้านที่พระรามสามเป็นคอนโด
ติดนะ
อันนั้นคอนโดนั่นคอนโด
นี่เมียไม่รู้ด้วยนะ
อันนั้นเมียไม่รู้สิ
ไม่มีใครเฝ้าด้วยค่ะแบบดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนอีก
แล้วก็มีตรงโชคชัยสี่
โชคชัยสี่เลียบด่วนอีกหลัง
อ่าอันนั้นอีกคนหนึ่ง
ล่าสุดพัฒนาการ
รักลูกรักเมีย
โอเคพี่ป๋องคิดต่างนะน้องคิดต่างนะ
มีคนตอบพี่ป๋องด้วย
ผมบอกแล้วผมมั่นใจมากว่าน่าจะเป็นราศีนี้
นั่น
และก็เขาคนนี้ครับ
พี่บาส
ก่อนที่จะเข้าอัดรายการเนี่ยได้คุยกับเขาว่าเขาเนี่ยจะพาลูกพาเมียลูกเขาสองคนไปเล่นตามงานต่างๆพอออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยบ้านไม่มีใครอยู่ คราวนี้โจรมันอยากจะล้วงคองูเห่าเฮ้ยนี่มันบ้านมวยแชมป์
บ้านโอลิมปิก
เออ
สมรัก
ถ้าได้มาแล้วก็แหมมันยิ่งใหญ่
คุยในวง
คุยในวงได้ไง
เฮ้ยคองูเห่า
เออขึ้นบ้านพี่บาสมาแล้วเว้ยขึ้นบ้านสมรักมาแล้วเว้ยเจ๋งปะวะ
แล้วขึ้นไปก็ไม่เจอแม้แต่เหรียญทองโอลิมปิกก็ไม่มี
ใช่
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
หายกินไปแล้ว
เฮ้ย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 
อะไรอันนู้นเขาด่าผมอันนี้จับไหล่ผมยกมือให้ผม เฮ้ยเขาว่าพี่อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเด็กนอก
เด็กนอกสบายเลยคุยกันสองคนไม่รู้เรื่อง
คุยกันแบบ
คุยกันรู้เรื่อง
ใช่ไหม
สื่อสารกันได้
คุยกันประจำนะ
ครับ
นี่รู้เรื่องเห็นไหมเขาคุยกันชัดเจน
อ่ะฟิลิปที่เขาพูดว่าอะไร
ไม่รู้
พี่ชาวชาว
นี่เลยครับผม
พี่ชาวชาวตอบว่า
ราศี กุมฮะ
เชอร์เบลเพราะอะไรครับ
ช่วงนี้ราศีกุมดวงดีมากงานเข้าเยอะแล้วก็จะมีแต่โชคลาภบางทีงานเยอะปุ๊บเนี่ยทำแต่งานลืมดูบ้าน ด้วยความรีบความ
ดวงดวงไม่ดีมันจะมานิดนึง
มันจะมามานิดนึงคือมันเหมือนกับได้เยอะปุ๊บเนี่ยต้องแบ่งนิดนึงแบ่งไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเผลอในการเลื่อนลืมล็อกบ้านหรือรีบออกไปรีบมากจนลืมปิดประตูบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งลืมแล้วก็มีเหตุที่บังเอิญโจรเข้ามาพอดี
แล้วทางด้านตรงนู้นตอบว่าเป็นพี่เชาด้วย
เฮ้ยของผมไม่น่าจะมี
น้องน้ำชา
เพราะว่าของผมส่วนใหญ่สัมภเวสีอยู่เยอะ
อันนี้เขาอยู่หมู่บ้านผีไง
ถูกต้อง
ก่อนเป็นหมู่บ้านผีมา
คนเยอะคนเยอะคนก็มากันเยอะ
ขนาดผมไม่อยู่บ้านเนี่ยคนไปยังบอกว่ามีคนอยู่เลย
นี่ไง
ก็เลยสบายใจ
คนดีผีคุ้ม
ถูกต้อง
โอเค
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไหม้ตั้งแต่ต้นขาเลย
เชียร์ตอบว่าราศี
มังกรค่ะ
พี่บาส
ดีมากเชียร์ดีมากเชียร์เราอยู่ข้างเดียวกัน
ทำไมถึงเป็นพี่บาสจ๊ะ
คือ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดถึงอะค่ะรู้สึกว่าเขาเริ่มจะน่าจะงงๆมา
คนข้างบ้านอาจจะรู้พฤติกรรม
เลยรู้สึกว่าน่าสนใจขึ้นมา
ซัน
ซัน
ตอบใครตอบใคร
เฮ้ยไอ้ซัน
อะไรอะไร
โอ้โหเรียกเรียกใหม่ที่เมื่อกี้เรียกอะไรนะ
เฮ้ยซัน
รอหนูรอหนู
ใช่ครับพี่
อะไรนะ
ว่าไงว่าไง
ถ้าต่อผมนะ ถ้าต่อผมนะผมจะไปขโมยของคุณบ้าง ผมจะไปขโมยเนี่ย
ขโมยอะไร
ขโมยต้นหอม
เอามาทำกับข้าวเอามาทำกับข้าว
จานตอบว่าราศี
ราศีสิงห์
เฮ้ย
ตอบแล้วว่า
จาน
พี่ครับพี่
ทำไมถึงเป็นพี่ป๋องครับ
เออผมว่าบ้านคุณอื่นน่าจะมีของมีค่าทั้งหมดครับแต่บ้านพี่ป๋องน่าจะมีแบบของขลังอะไรถ้ามากกว่าอะไรเงี้ย
คนจะไปขโมยของขลัง
นี่
เออ
ของที่เขาเก็บไว้นะที่เป็นของเล่นที่เป็นอะไรอ่ะ
สุดยอด
ของขลังไม่มีไม่มีของขลังที่บ้านผมมีปลาดุกปลาช่อนปลาตะเพียน
โอ้ยมันขลังยังไงอะ
ของเล่นยังไงของเล่นแบบเก่าแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ละชิ้นเป็นแบบว่าของแพงๆ
นั่นแหละ
ทำห้องให้
ทำห้องให้ของเล่นเป็นสะสมแบบจริงจัง
มึงเออ
หรอเป็นของสะสมโบราณ
เอาเป็นว่าของสะสมมีมูลค่ามากกว่าบ้าน
ถูก
ถ้าโจรจะไปอย่าไปขึ้นบ้านให้เข้าห้องนี้เพราะห้องนี้อยู่ชั้นล่าง
ใช่
ไปชี้ช่องทางให้โจรขนาดนี้เดี๋ยวบ้านพี่ป๋องก็โดนยกเขากันพอดีสิครับเนี่ยเอ๋รู้ว่างานนี้พี่ป๋องเสี่ยงจะโดนขโมยขึ้นบ้านจริงๆอาจารย์ลิงฟันทิ้งหน่อยครับ
อาจารย์ลิงฟัน
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังขโมยขึ้นบ้านคือราศี
อย่า ไม่เอา ไม่เอา
มีคนตอบผิดนะครับ
โอ้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา